สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วค่ะ มาพบกันในชั่วโมงที่สองนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ค่ะ อ่า ก่อนที่เราจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ เด็กๆ คุณครูอยากจะถามเด็กๆว่า ในชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เรียนเนื้อหาในเรื่องอะไรกันไปคะ นะใครตอบครูได้บ้าง อ่า เราเรียนเรื่อง วิถีชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันกันไปใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาลองทบทวนกันดูสิคะว่าวิถีชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบัน มันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ และแตกต่างกันในเรื่องใดบ้าง ใครตอบได้นะคะ ส่งข้อความมาเลยค่ะ อ่า ทีนี้คุณครูจะถามนักเรียนนะคะว่าวิถีชีวิตของคนในอดีตนะคะ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะคะ และการสร้างที่อยู่อาศัยของคนในอดีตเนี่ย เขาสร้างที่อยู่อาศัยกัน แบบไหนคะลูก อ่า สร้างบ้านเรือนด้วยไม้นะคะ แล้วก็ใกล้กับแม่น้ำ นะคะ แตกต่างจากคนในปัจจุบันก็คือเขาจะสร้างบ้านด้วย ปูนนะคะ คอนกรีตทั้งหลายนะคะ อ่า แล้วก็จะ อะไรคะ สร้างที่อยู่อาศัยใกล้กับที่ทำงานนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไปทำงานนั่นเองนะคะ คนในอดีตจะเดินทางด้วยเรือนะคะ หรืออาจจะเดินเท้า หรือสมัยก่อนอาจจะมีแบบพวกเกวียนลากอะไรแบบนี้นะคะ แต่คนสมัยนี้นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะ ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ คนในสมัยนี้ก็จะมีรถยนต์ส่วนตัว รถไฟฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องบินนะคะ อ่า เป็นยานพาหนะในการเดินทางนะคะ ต่อไป อ่า การ อ่า การทำงานนะคะ คนในสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะมีอาชีพการเกษตรนะคะ อ่า เกษตรกรรม ส่วนคนในสมัยนี้ก็จะมีอาชีพที่หลากหลายนะคะ อย่างเช่นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ทำงานบริษัทนะคะ เป็นพนักงานต่างๆนะคะ มีอาชีพให้เลือกมากมายนะคะ ซึ่งแตกต่างจากคนในอดีตมากเลยนะคะ เด็กๆ ส่วนการแต่งกายก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะลูก การแต่งกายของคนในอดีตเนี่ยจะนุ่งผ้าถุงนะคะ นุ่งผ้าซิ่นนะคะ ใส่ผ้ากระโจมอก นะคะ แต่งกายแบบ สมัย สมัยอะไรคะ สมัยโบราณ แต่งกายแบบไทยๆนะคะ ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าถุงนะคะ ผู้ชายก็จะมีผ้าขาวม้าอะไรเงี้ย แต่สมัยนี้มีไหมคะเด็กๆ ไม่มีแล้วนะคะ สมัยนี้เนี่ยเขาจะนุ่งผ้าแบบสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งสั่งมาจากตะวันออกนะคะ เลียนแบบภาคตะวันออกนะคะ อ่าเขาก็จะมีเสื้อผ้าที่มันหลากหลายนะคะ ได้แฟชั่นจากต่างประเทศมามากมายนะคะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเนี่ยเวลาจะไปทำงานนะคะ ไม่นุ่งผ้าถุงแล้วค่ะ เขาก็จะแต่งด้วยชุดสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็การสื่อสารก็จะแตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะคะอ่าเราก็จะมีการสื่อสารที่มันหลากหลายทันสมัย ในสมัยก่อนเขาเขียนจดหมาย แต่สมัยนี้เขาใช้โทรศัพท์นะคะ โทรปุ๊บเห็นหน้าปั๊บเลยนะคะ อันนั้นก็เราเรียกว่าวิถีชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันนะคะ ซึ่งแตกต่างกันมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูต่อนะคะ เนื้อหานะคะ ในเรื่อง การเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาดูสิคะว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในอดีตเนี่ย มันมาจากสาเหตุอะไรนะคะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนและอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ ด้วยเหตุผลใดนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ เรื่องสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ว่าคนในชุมชนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ และเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้กันเลยค่ะ